ในเรื่องของการงานต้องบอกว่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆใครคิดจะทำงานใหม่มีโอกาสได้งานใครที่คิดอยากจะริเริ่มธุรกิจอะไรของตัวเองมีโอกาสได้ทำใครที่ทำออนไลน์ทำเกี่ยวกับต่างประเทศ นำเข้าส่งออก Import Export หรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศต่างชาติหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะต่างๆต้องบอกเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินโอกาสที่จะมีเงินทองหลั่งไหลนะอาจจะต้องประคับประคองบ้างแต่ต้องบอกเลยไม่ขัดสนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มเติมในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่ามีนะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภคนที่จะให้โชคลาภกับคุณจะเป็นคนต่างวัยอาจจะเป็นเด็กหรือไม่ก็เป็นคนที่แก่กว่าเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะส่วนในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนเป็นคนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยถึงฝั่งฝัน อะไรที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะสมหวังสมใจนะส่วนคนที่มีคู่มีโอกาสมีข่าวดีค่ะนะอาจจะถ้าเกิดงอนกันอยู่ก็อาจจะดีกันกลับมาดีกันคนรักเก่ากลับมาดีกันหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีข่าวดีในแง่ของการพูดคุยกันในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์การมาอยู่ด้วยกันการได้ อาจจะมีงานแต่งงานมงคลสมรสอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการมีลูกถ้าหวังมีลูกก็มีโอกาสได้ด้วย